อันนี้จริงจังปะแต่
ตามกำลังศรัทธา
สวัสดีค่ะครูชื่ออะไรคะช่วยแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
อีกค่ะสอนวิชาแนะแนวค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ
โอ้ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้อง
ตามนะคะ
อ๋อครับ
โบกี้ฟีฟ่าครับ
ครูช้างน้อยครับ
My name is Teacher Ian, and I am the department head of the English department.
คำถามแรกนะคะทำไมถึงเลือกมาเป็นอาชีพครูคะ
ก็อยากเป็นครูเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเติบโตได้เพราะว่ามีคุณครูแต่เราก็เลยคุกคีมาตลอดก็เลยอยากเป็นครู
เพราะว่าครูมีประสบการณ์ที่ดีในการเรียนกับนิสิตฝึกสอนก็เลยชอบและอยากมาลองเป็นคุณครูดูนะครับ
อืมต้องบอกว่าหนึ่งเลยเนี่ยนะครับเราชอบในทักษะการเล่นกีฬาสองเรามองว่าเราจะนำทักษะนี้ มองใครเนี่ยไปถ่ายทอดได้อย่างไร เราก็เลยแบบมองหาอาชีพที่เหมาะสมกับเรา เลยเลือกเป็นครู
ตอนแรกเริ่มต้นจากไม่รู้จะเรียนอะไร เดินตามรอยแล้วกันชอบครูพละ ก็เลยไปเป็นครูพละด้วย
Both of my parents are teachers, and I came to Thailand initially as a youth and development volunteer and kind of fell into teaching through that.
ขอสามอย่างที่ได้เรียนรู้จากการเป็นครูค่ะ
เข้าใจคือเข้าใจทั้งตัวเองในเวอร์ชันเป็นเด็กเออเหมือนได้ revert กลับมาแล้วก็เข้าใจเด็กในยุคปัจจุบัน อันที่สองคือประสบการณ์ อันที่สามคือความรัก เพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นความรักระหว่างครูกับศิษย์ที่ถ้าไม่ได้เป็นครูก็คือไม่มีโอกาสได้สัมผัสความรักอะไรแบบนี้
อย่างแรกเลยก็คืออดทนนะฮะเพราะว่าภาระงานเยอะความรับผิดชอบเยอะนะครับอันที่สองคืออดทนกับนักเรียนนะครับ เพราะว่าผู้เรียนเนี่ยมีหลายแบบนะครับ พัฒนาเออครูว่าในการเป็นในอาชีพครูเนี่ยเราต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าโลกเราพัฒนาไปเรื่อยๆ เราจะต้องพัฒนาตัวเองให้เท่าทันกับโลกนะครับ แล้วก็ในการสอนในการเข้าใจเด็กนะครับ ในเนื้อหาต่างๆ เราจะต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ
ระเบียบวินัยอันนี้สำคัญสองเลยก็คือในเรื่องของการพัฒนาตนเองอยู่เสมอสามคือจะรับมือเมื่อเจอนักเรียนแบบหลากหลาย
อย่างแรกเลยคือผมชอบระเบียบวินัย อย่างที่สองคือความรับผิดชอบ อย่างที่สามคือมารยาททางสังคมสามอย่างครับที่ได้จากการเป็นครู
Money? No. Uh, I like teaching you guys things. I like seeing you guys learn things, seeing the things click for you in your brains. I like having a routine. I like having things to do. I like writing, um, and so the chance to teach academic writing, I think, is very interesting to me.
อะไรที่ทำให้รู้สึกเหนื่อยตอนเป็นครูมากที่สุดคะ
ความคาดหวังเอ่อผู้บริหารคาดหวังกับครู ครูคาดหวังกันเอง นักเรียนคาดหวังกับครู ผู้ปกครองคาดหวังกับครู รวมถึงเราคาดหวังกับตัวเองมันแบก เยอะหน่อย
อุ้ยแผ่นกล้องไปหาคนถ่ายได้ไหม หรือคนถามได้ไหม
ตอนนี้เราก็อยู่แล้วนะครับ
มันคือความคาดหวังไม่ใช่จากคนอื่น แต่คือความคาดหวังของตัวเอง บางครั้งครูคาดหวังให้เด็กนักเรียนตั้งใจเรียน ครูคาดหวังว่าเด็กจะต้องเข้าใจ ครูคาดหวังว่าทุกคนจะต้องชอบในการสอนชอบเรียนกับครู อันเนี้ยคือรู้สึกเหนื่อยใช่ แต่ว่าหลังจากการได้ลองมาเป็นครูประมาณปีสองปีเนี้ยเริ่มเข้าใจมากขึ้นนะ
ไม่เหนื่อยครับผมไม่มีรู้สึกเหนื่อย ผมเก่ง
สำหรับผมไม่มีนะ เวลาได้ได้อยู่กับเด็กได้สอนเด็กถือว่าโอเคอะได้ทำในสิ่งที่ชอบครับ
The students.
โอเค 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 ถ้าครูสามารถเปลี่ยนระบบการศึกษาใหม่ได้จะเปลี่ยนไหมคะ
ถ้าเปลี่ยนแล้วมันดีขึ้นก็เปลี่ยนค่ะ
จะเปลี่ยนอย่างไรคะ
อยากเปลี่ยนให้มันเป็นการศึกษาที่ตอบโจทย์ชีวิตมากขึ้น
ครูอยากจะเปลี่ยนทางระบบเลย การคัดเลือกครู ระบบครู ระบบการศึกษาเอง รวมไปถึงเรื่องเศรษฐกิจด้วยเนาะถ้าเศรษฐกิจเรามันดี การศึกษามันทั่วถึงแน่นอน การศึกษาทั่วถึงการศึกษาก็ต้องดีด้วย เช่น สามารถเลือกเรียนสิ่งที่ชอบได้ หรือวิเคราะห์หลักสูตรแล้วว่าหลักสูตรต่างๆ มันเหมาะกับผู้เรียนในยุคปัจจุบันจริงๆ ลดสิ่งที่ไม่จำเป็นเพิ่มสิ่งที่จำเป็น รวมไปถึงภาระของครู อยากให้ครูอยู่ในห้องเรียนมากกว่าครูต้องไปทำงานอย่างอื่นที่ไม่เกี่ยวกับการสอน ครูจะได้มีการพัฒนา ครูมีการพัฒนาครูพร้อม เศรษฐกิจพร้อม นักเรียนได้เรียนในสิ่งที่ตัวเองชอบสนใจ และก็มีประโยชน์จริงๆครูว่าอ่าเป็นจะเป็นระบบการศึกษาที่ดีมาก
ไม่เปลี่ยนครับ เพราะเขาเดินมาอย่างไรเราก็เดินตามนั้น มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ คุณเป็นใครใช่ป่ะ
ค่ะ
ถ้าเราจะเปลี่ยนเราต้องค่อยๆไป ตอนนี้สำหรับผมยังไม่มี
โอเคครับ
Perhaps lack of disciplinary consequences for students who don't do work. I don't know what we would say. Uh, strict, strict system for enabling students to turn work on on time.
คำถามมีแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
จบแล้วเหรอ
ว่าครูไม่เปลี่ยนนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
ช้างน้อย
That's all I got for today.
All right, and that's all I got today too.
Thank you.